สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเป็นเช้านะคะ วันอังคารนะคะ ที่ 6 กรกฎาคมนะคะ เวลา 8 โมงครึ่งถึง 9 โมงครึ่งก็พบกับครูกิ๊กอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะครูกิ๊กจะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เรื่อง ลักษณะส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ว่าลักษณะส่วนต่างๆของร่างกายมีอะไรบ้าง เด็กๆอยากจะรู้ไปพร้อมกับครูกิ๊กหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมอยากจะรู้ไปเรียนกับครูกิ๊กกันเลยค่ะ ประสงค์การเรียนรู้นะคะที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้นะคะ 1 เมื่อเรียนจบนะคะ เรื่องลักษณะส่วนต่างๆของร่างกายแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องสังเกตนะคะ และระบุชื่อส่วนต่างๆที่อยู่ภายนอกร่างกายได้นะคะ ว่าภายนอกร่างกายมีอะไรบ้าง เช่น แขน หู จมูก ตา ปาก เป็นต้นนะคะ เราจะมาเรียนรู้กันว่าภายนอกร่างกายนอกจากนี้ยังมีอะไรอีก เรามาเรียนกันเลยค่ะ ครูนะคะจะให้เด็กๆนะร้องเพลงเรื่องเพลงจับไวๆนะคะ เพลงจับไวๆ เรามาเริ่มร้องเพลงกันเลยค่ะ นะจับหัวตาฟังนะ จับหัวตา หูหัวไหล่ จับไวๆ จมูกปากตา ใช่ปะเด็กๆเอาใหม่นะคะ ชี้ไปที่ครูนะ จับหัวจับตาหูหัวไหล่ จับไวๆ จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับ หูเอาใหม่นะ จับหัว จับตา หูหัวไหล่ จับไวๆ จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับ หู เด็กๆได้หรือยังเอ่ย เอาใหม่นะ เด็กๆจิ้มไปที่ตามครูนะ จับหัว ตาหูหัวไหล่ จับไวๆ จมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับหู อันนี้นะคะเพลงจับไวๆ ก็เป็นเพลงอวัยวะ ส่วนภายนอกของร่างกายนะ เราร้องกันเสร็จแล้วใช่ไหมลูกมีอะไรบ้างในเพลงเด็กๆรู้ไหม มีอะไรบ้าง นักเรียนบอกได้ไหมว่าเพลงจับไวๆมีส่วนต่างๆของร่างกายอะไรบ้าง มีอะไรคะ จับหัว ตา อะไรหู หัวไหล่ จับไวๆ มีอะไร จมูก ปาก แล้วก็ตา แขน แล้วก็ขา แล้วก็หู ใช่ไหมคะ แสดงว่าเพลงนี้มีหัว มีตา มีหู มีหัวไหล่ มีจมูก มีปาก มีแขน แล้วก็มีขา มีทั้งหมด8ค่ะ 8 อวัยวะนั่นเอง ใช่ไหมคะเรามาเริ่มเรียนกันเลย อวัยวะภายนอกอันแรกนะคะ คือหัว หรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าศีรษะ เด็กๆเห็นไหม อย่างที่ครูจับอยู่นะคะ คือหัว หรือว่าศีรษะนั่นเองนะคะ ต่อมาคือตา เด็กๆเห็นไหมที่ครูชี้ไปที่ตา ตาของคนเราก็เป็นอวัยวะภายนอก มีสองตา เห็นไหมคะ มีสองตา ตาซ้ายกับตาขวานะคะ ต่อมามีหู เด็กๆเห็นหูไหม หู มีหู แล้วก็มีจมูก ใครไม่มีจมูกบ้าง จมูก แล้วปาก แล้วก็ปาก เห็นไหมปากของครู ต่อมาก็มีหัวไหล่ หัวไหล่ตรงนี้ที่ครูจับอยู่นะลูก หัวไหล่ มีสองข้างนะ หัวไหล่ ต่อมาแขน เด็กๆรู้ไหมว่าแขน แขนก็คือตรงนี้ เห็นไหมที่ครูยื่นออกมา เด็กๆดูนะ แขนก็คือตรงนี้ที่ครูจับ แต่ว่ามือก็คือตรงนี้ฝ่ามือที่ครูเนี่ยจับได้ เขาเรียกว่ามือนะคะ เขาเรียกว่ามือ ต่อมาเป็นขา ขาเด็กๆเห็นไหม คือตรงนี้ เนี่ย ตั้งแต่เอวลงมาถึงตรงนี้ก็คือขาหมดเลย และตรงที่เขาใส่รองเท้ากันเขาเรียกว่าเท้าลูก เขาเรียกว่าเท้านะ อันนี้ก็คืออวัยวะภายนอกนะคะ ตามหาส่วนต่างๆของร่างกายที่หายไป เรามาดูกัน บอกว่าส่วนต่างๆอะไรบ้างนะคะ บอกว่า1ส่วนต่างๆของร่างกายที่อยู่ภายนอกเป็นส่วนที่มองเห็นหรือมองไม่เห็น เด็กๆดูซิที่ครูสอนมาที่เป็นตา จมูก ปาก นักเรียนสามารถมองเห็นได้ไหมคะ เก่งมาก นักเรียนสามารถมองเห็นได้ เพราะว่ามันอยู่อะไรลูก มันอยู่ภายนอกนั่นเอง ใช่ไหมคะ มันอยู่ภายนอกนั่นเองนะลูก 2ส่วนของร่างกายที่อยู่ภายนอกที่นักเรียนสำรวจได้มีอะไรบ้าง เด็กๆดูซิ ตอนนี้ภายนอกร่างกายของนักเรียนมีอะไรบ้าง มีนะคะ มีหัว มีตา มีจมูก มีปาก มีหู มีหัวไหล่ มีแขน มีมือ มีเท้า แล้วก็ขานั่นเอง ใช่ไหมคะ ที่นักเรียนสำรวจได้ อันนี้แหละค่ะ เขาเรียกว่าอวัยวะภายนอก หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าส่วนต่างๆของร่างกายที่อยู่ภายนอกนั่นเองนะคะ นักเรียนสามารถมองเห็นได้นั่นเองนะ อันนี้นะคะคือรูปสรุปนะลูก ก็คือมีตา เด็กๆเห็นไหม มีตา มีหู มีแขนและมือ มีหัว มีจมูก มีปาก ขาและเท้านั่นเอง อันนี้แหละค่ะ เขาเรียกว่าลักษณะส่วนต่างๆของร่างกายภายนอกนะคะ ต่อมานะคะ เขาบอกว่าแต่ละส่วนนะคะของร่างกายนะ มีลักษณะใดบ้าง และอยู่ตำแหน่งใดบ้างของร่างกาย มีอะไรบ้างคะ เช่น ตา นะคะ มีสองข้างลักษณะเป็นมีสองข้างใช่ไหมคะ อยู่ตำแหน่งไหนบนใบหน้าของเราใช่ไหมคะ มีหู หูก็ไหม มีสองข้างเหมือนกัน ก็อยู่ทำไม บริเวณข้างๆ ข้างๆใบหน้าของเรา อันนี้นะคะ ต่อมาเรามาดูการลักษณะว่ามีอะไรบ้างอยู่ตำแหน่งไหน มาดู ตานะคะ เขาบอกว่ามีสองข้างอยู่บนใบหน้าเหมือนที่ครูบอกเลยเห็นไหมข้างจมูก มีลักษณะเป็นรีรีตาเราจะเป็นรีรีตาเราจะไม่เป็นกลมๆนะคะ ตาเราจะเป็นรีรีเด็กเห็นไหม ลูกตามีสีขาวและสีดำอยู่ตรงกลาง เห็นไหม ตาจะมีสีขาวแล้วก็สีดำกลมๆอยู่ตรงกลางนั่นเอง เขาเรียกว่าลักษณะของตาค่ะ ต่อมา แต่ละส่วนของร่างกายมีลักษณะเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร เหมือนกันไหมคะ เหมือนไหมลูก แต่ละส่วนนะคะมีลักษณะ แตกต่างกันไม่เหมือนกัน เช่น รูจมูก เขาบอกว่าจมูกเห็นไหมคะ จมูกมีลักษณะเป็นแท่งมีสองรู แต่ปากมีลักษณะเป็นช่องปาก จมูกจะมีสองรูเด็กๆเห็นไหมมีสองรู แล้วก็ปาก มันเหมือนกันไหมลูก มันไม่เหมือนกัน ใช่ไหมคะ มันไม่เหมือนกันเลยนะคะ ต่อมาอันนี้นะคะก็คือสรุปนะคะ ความรู้จากกิจกรรมเด็กๆเห็นไหม ส่วนต่างๆที่อยู่ภายนอกร่างกายนะคะ มีหลายส่วนเลย เช่น ตา หู จมูก ปาก แขน แล้วก็มือนะคะ แล้วก็ขาและเท้า ซึ่งแต่ละส่วนจะมีลักษณะแตกต่างกันออกไปนะคะ อันนี้นะคะคือจบเรื่อง ส่วนต่างๆของร่างกายภายนอกไปแล้วนะคะ ครั้งหน้า ครูจะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้ว่าส่วนต่างๆของร่างกายภายนอกเนี่ยมีหน้าที่อะไร มีหน้าที่อะไรนะวันนี้ให้เด็กๆนะคะ หยิบใบงานอันนี้ขึ้นมานะคะ หยิบใบงานนะคะ ใบงาน ครูก็มีตัวอย่างให้เด็กๆนะ เช่น อันนี้เขาชี้ไปที่ไหนลูก เขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะ โยงเส้นจับคู่นะคะ ภาพให้สัมพันธ์กัน เด็กๆเห็นไหม ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรลูก ที่ลูกศรชี้เขาเรียกว่าหัว เด็กๆก็โยงไปหาคำว่าหัว ต่อมาตา ตา ตาใช่ไหมลูก ก็โยงไปหาคำว่าตานะ ต่อมาอันนี้เขาเรียกว่าอะไรลูก เรียกว่า แขนนั่นเองนะคะ เด็กๆก็โยงไปหาคำว่าขอแอนอแขนนะคะ ต่อมาอันนี้เรียกว่าอะไรคะ เขาเรียกว่าขา เด็กๆก็โยงไปหาคำว่าขา ขาสะกดยังไงลูก ขออาขานะคะ ก็โยงไปหาคำว่าขานะ โยงออกไปคำว่าขานะ นี่นะคะ โยงออกไปคำว่าขา ต่อมานะคะ ต่อมา มาอันนี้คืออะไรลูก คือหู หูเราเห็นไหมคะ หู หูสะกดยังไงคะ หู หออู หูนั่นเองนะคะ เด็กๆก็โยงไปหาคำว่าหออูหู คำสุดท้ายใครรู้บ้างเอ่ย ว่าคืออะไร เขาเรียกว่า ปากนั่นเองนะคะปอากอ ปากนะคะปอากอปากอยู่ตรงไหนรูปปอากอปากก็โยงไปนะคะให้เด็กๆนะคะกลับไปทำนะคะเป็นการบ้านและถ่ายรูปนะคะมาให้ครูกิ๊กดูด้วยนะครูกิ๊กจะได้รู้ว่าเด็กๆได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเจอกันใหม่คาบเรียนหน้านะเด็กๆเข้าไปในช่อง YouTube ให้ครูกิ๊กหน่อยนะเข้าไปแล้วก็พิมพ์คำว่าเรียนวิทยาศาสตร์กับครูกิ๊กนะคะเด็กๆก็จะเจอช่องครูกิ๊กขึ้นมานะคะเด็กๆไปกดอันนี้ นี่อันแดงๆนะคะ ไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ครูกิ๊กด้วยนะคะเด็กๆจะได้ไม่พลาดนะคะที่จะเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กับครูกิ๊กนั่นเองนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คาบเรียนหน้านะคะบ๊ายบาย